สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวกันย์ลัคนากันย์กันก่อน โดยจะมีดาวเกตสุริยะดาวอังคารดาวศุกร์แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะครับ สามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะ อิทธิพลของชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะครับ มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลขสี่ ได้โคจรไปอยู่ในเรือนตรงกันข้าม เป็นตำแหน่งประแล้วก็เป็นตำแหน่งนิจด้วยนะครับ จริงๆแล้วดาวพุธนี้อยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามอ่อนกำลังลงก็จริง แต่ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าอุดมนรราศีนะครับ เป็นตำแหน่งเกณฑ์พิเศษของชาวนระ นระหมายถึงรูปคนนะครับ ก็แปลว่าได้เกณฑ์พิเศษในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มความ ในเรื่องของความสำเร็จได้ในเรื่องของตัวตนได้ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นประสบการณ์สิ่งต่างๆที่ประสบความสำเร็จได้อะไรประมาณนี้ ดาวพุธเนี่ยนะครับโคจรอยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างถึงเดือนเมษายนทั้งเดือนเลยนะครับ น่าจะย้ายในช่วงของประมาณต้นเดือน พฤษภาคมเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนี้ ชาวกันย์ลัคนากันย์ดูเหมือนจะดีนะครับ เพราะดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็น อุดมนรราศี แต่กลับมากุมกับดาวเกตดาวเกตด้วย แล้วก็ดาวราหูด้วย ก็เลยอาจจะทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์นั้นมีโอกาสแนวโน้มของ การร่วมหุ้นการลงทุนนะครับ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ หรือบางคนอาจจะมี partner หุ้นส่วนแบบนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ การเซ็นการกู้การค้ำประกันสิ่งต่างๆของชาวกันย์จะไม่ปลอดภัย ดังนั้นก็พยายาม อะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่มันเป็นอุปสรรค อะไรที่มันเป็นในเรื่องของความที่มันผิดปกติให้ชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเทคความเสี่ยงมากจนเกินไป ให้เราพยายามลดความเสี่ยงลงมา แล้วก็อย่ากู้อย่าค้ำประกันให้ใครนะครับ เราควรจะต้องพยายามที่จะต้องเหมือน ทำเพื่อตัวเองได้ แต่ไม่ควรทำเพื่อคนอื่นในช่วงนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ชาวกันย์อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคดีความ เป็นในเรื่องของอ่าพวกนี้ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาแล้วเนี่ย คุณจะได้มันก็อาจจะต้องลำบากหน่อยเนาะ แล้วก็มีในเรื่องของที่ต้องอย่างที่บอกว่าถ้าเราอยากได้คืนบางทีต้องฟ้องร้องคดีความมันก็อาจจะยุ่งยากวุ่นวายได้ ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องพยายามไม่วัวหายแล้วล้อมคอกทีหลังเนาะ ก็สักพักหนึ่งนะครับไม่ต้องกังวลมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณ พฤษภาคมก็จะมีโอกาสแนวโน้มของดาวประจำตัวนั้นโคจรออกไปนะครับถึงแม้ดาว พุธจะโคจรตกในเรือนมรณะในช่วงหน้าก็ยังดีกว่าตอนที่ดาวพุธนั้นร่วมกับราหูนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตในช่วงคลิปหน้านะครับทีนี้เรามาดูกันต่อเนาะอย่าเพิ่งขวัญเสียแล้วกันนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีกำลังจะเดินโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีของชาวกันย์กำลังจะมีอนาคตที่ดีทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินนะครับของคุณคือราศีตุลของได้ดาวศุกร์เลขหกเช่นกันไปอยู่ในตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยนะครับก็อยู่กับประจำตัวแหละก็ถือว่าถ้าเกิดเราทำเนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับได้การเงินเป็นกอบเป็นกำมากๆเลยนะมี กำไรมีการค้าการลงทุนต่างๆประสบความสำเร็จแต่ นะครับต้องตรวจสอบดูแลให้ดีในเรื่องของผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆเพราะดาวการเงินนั้นเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยนะครับอยู่ตำแหน่งเล็งลัคนาและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกหนึ่งดวงนะดังนั้นเนี่ยชาวกันย์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ถึงสองดวงเลยแต่มันก็ต้องระมัดระวังทั้งสองอย่างเพราะดาวพุธเนี่ยไม่ถูกกับราหูดาวศุกร์ก็ไม่ถูกกับราหูอีกเช่นกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ชาวกันย์ต้องระมัดระวังคือเรื่องการเงินเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาได้แต่ไม่ต้องกังวลเพราะ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนเท่านั้นหลังจากนั้นดาวศุกร์จะย้ายไปที่ราศีเมษนะครับไปตกในเรือนมรณะคือการปรับและการเปลี่ยนแปลงเนาะบางคนอาจจะเช่นสมมติว่าคุณมี partner มีหุ้นส่วนคุณไม่โอเคกับคนนี้คุณอาจจะเคลียร์คนนี้แล้วคุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะดาวพฤหัสบดีกำลังจะเลื่อนออกไปที่ราศีภพสุภะสุภะแปลว่าการเติบโตการพัฒนาการงอกเงยการงอกงามกับความรู้สึกได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ด้วยแล้วก็เป็นพระธาตุของตัวเองก็จะได้ในเรื่องของความมั่นคงเป็นปึกแผ่นด้วยนะครับเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์ดังนั้นเนี่ยชาวกันย์ลัคนากันย์จะได้อานิสงส์ในเรื่องของ อ่า partner หุ้นส่วนที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จก็ได้เช่นกันนะครับถ้าคุณได้ partner ใหม่ในทิศทางที่หลัง สามสิบ เมษาเป็นต้นไปคุณจะได้ partner หุ้นส่วนที่ดีนะครับคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมที่ดีกว่านี้ดังนั้นการเงินเนี่ยโคจรเข้าสู่ในเรือนมรณะเนี่ยจะยังดีกว่าการที่เราอยู่ ดาวการเงินจะอยู่ในราศีมีนนะครับ จริงๆมันก็ตอบไม่ได้หรอกมันอยู่ที่ว่าถ้ามันอยู่ในราศีมีนแต่เป็นตำแหน่งมหาอุดใช่ไหมมันดีเนาะแต่ถ้ามีราหูร่วมเนี่ยแปลว่าถ้าเราไปลงทุนร่วมหรือเรามีไป หลงกลมิจฉาชีพใดๆอันเนี้ยเราอาจจะมีปัญหาได้แต่ถ้าเกิดใครทำงานประจำเก็บเงินใช้เงินคนเดียวไม่ได้แบบเอาเงินไปลงทุนไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรเลยนะครับก็ได้มาจากงานประจำก็เก็บเก็บเก็บนะครับหรือค้าขายแล้วก็เก็บเก็บเก็บไม่ได้แบบลงทุนร่วมทำงานคนเดียวจ้างลูกน้องอันเนี้ยไม่มีไม่มีผลนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่จะมีปัญหาสำหรับใครที่ไปกู้ไปค้ำให้คนอื่นอันนี้ฟังดีๆนะครับมีปัญหาเฉพาะคนที่ไปกู้ไปค้ำให้คนอื่นหรือใครที่ไปร่วมหุ้นลงทุนกับคนที่ ที่เราไม่รู้จักอ่ะหรือรู้จักก็ช่างเราก็ต้องระมัดระวังเพราะช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงการลงทุนแล้วดาวลงทุนก็ไปอยู่ตกในเรือนอริแล้วก็ดาวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะดาวหุ้นส่วนก็ไปตกมรณะไงจนกว่าจะวันที่หนึ่ง พฤษภาคมนะครับดาวหุ้นส่วนของคุณถึงจะออกจากเรือนมรณะถึงจะมีการปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเห็นไหมครับนี่คือจังหวะของชาวกันย์ใครที่มาฟังคุณก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้แหละว่าโอเคช่วงนี้ฉันไม่ควรทำนะครับอ่าประมาณนี้แต่ช่วงที่ฉันควรทำคือหลังจากวันที่หนึ่งเมษายนนี่คือประโยชน์ของการดูดวงนะครับนะไม่ใช่มาแบบโอ้ยแม่นแม่นแม่นอย่างเดียวแต่ไม่รู้นะครับในการทำหรือการแก้ไขอย่างมันก็ยังไม่ได้เกิดผลประโยชน์ที่เต็มร้อยเนาะดังนั้นถ้าเราเอาไปปรับหรือไปทำในสิ่งที่ดีมันก็น่าจะเกิดผลลัพธ์ผลดีตอบรับในสิ่งที่ชาวกันน่าจะได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นมากกว่านะครับและระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องของการงานทีนี้เรามาดูในเรื่องการงานกันต่อเนาะเมื่อกี้การเงินดีมากแต่ว่าต้องระมัดระวังปกป้องผลประโยชน์ตัวเองให้ดีทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของการงานอิทธิพลดาวการงานของชาวกันคือราศีเมถุนของด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรนะครับมาอยู่ในราศีมีนดาวพุธเนี่ยเป็นทั้งดาวประจำตัวแล้วก็เป็นทั้งดาวการงานแล้วไปอยู่ในเรือน ปัตตนิคือตรงกันข้ามนะครับเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็จริงแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องการงานการงานเนี่ยสามารถเติบโตพัฒนาที่ดีมากๆเลยนะครับหรือได้ในเรื่องของการเงินที่อาจจะเขาเรียกว่าบางคนสำหรับชาวกันเนี่ยอาจจะได้ปรับฐานเงินเดือนหรือมีตำแหน่งนะครับขึ้นมีซีสูงขึ้นนะครับหรือมีในเรื่องของการโปรโมทแบบนี้เกิดขึ้นได้สำหรับชาวกันแต่นะครับอาจจะถูกขัดแข้งขัดขาเลื่อยขาเก้าอี้อันนี้แหละคือสิ่งที่ชาวกันต้องระมัดระวังนะครับเพราะดาวราหูไปกุมดาวศุภะหมายถึงคุณเองอาจจะถูก คนอื่น discredit ตัวเอง discredit คุณ หรืออาจจะมีใครคิดอะไรทำอะไรแล้วไม่ถูกไม่โอเคกับเราดังนั้นชาวกันอาจจะต้องเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวสักนิดนึงนะครับแต่ก็มี คนคอย support ช่วยเหลือแล้วก็อุปถัมภ์ตัวคุณได้อยู่ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์นั้นโคจรกุมกันเป็นดาวคู่มิตรอุปถัมภ์แต่มันตกในเรือนมรณะแปลว่าชาวกันย์ต้องวิ่งเต้นนิดนึงนะครับหาตัวช่วยถึงจะประสบความสำเร็จหรือว่าหาทางออกที่ดีขึ้นแบบนี้นะครับประมาณนี้ดังนั้นชาวกันย์ก็ เหมือนจะดีครึ่งเสียครึ่งนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรเพราะดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรไปสู่เรือนความสำเร็จที่นี้แหละชาวกันย์จะลุ่งพุ่งแรงนะครับทำให้ สิ่งต่างๆนั้นสามารถผ่อนคลายแล้วก็คลี่คลายไปในโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นรออีกสักประมาณหนึ่งพฤษภาคมเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปหน้าแล้วคุณจะมีอะไรดีๆกว่านี้ได้แน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรตกในเรือนมรณะมาประมาณหนึ่งปีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพระหัสจะย้ายแล้วเนาะยินดีกับชาวกันย์ด้วยนะครับเพราะดาวคู่ครองคนรักกำลังจะออกไปที่ภพเรือนเขาเรียกว่าสุภะเป็นตำแหน่งธรรมเกณฑ์และในอยู่ในช่วงประมาณสามสิบเมษายนนะครับโคจรเข้าไปสู่ราศีพฤษภเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ได้ตำแหน่งที่ดีมากเลยนะดังนั้นชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายที่จะได้ไปอยู่กับ คู่ครองคนรักที่ดีบางคนอาจจะได้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้สูงมากสำหรับชาวกันย์บางคนอาจจะเจอสายฝอบางคนอาจจะเจอสาย เอเชียนก็ได้นะครับ ได้ทั้งนั้นแหละแต่ส่วนมากจะเป็นคนที่ได้เป็นต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างสูงสำหรับชาวกันย์เนาะใครที่โสดจะได้คนที่เป็นชาว ต่างประเทศสูงแต่ใครที่เป็นคนใน ในประเทศก็ได้นะไม่ได้แปลว่าต้องเจอต่างประเทศเท่านั้นหมายถึงว่าจะเด่นในคนต่างประเทศจะมาจีบมาชอบคุณเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครที่แบบห่างหายกันไปใครแบบ มีปัญหาความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกันอะไรที่มันเป็นปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายแล้วมีอนาคตที่ดีแหละนะครับหลังจากที่เราอาจจะมีประเด็นปัญหากันมานานเนาะบางคนอาจจะจบเลิกลากันมาในอดีตก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือได้รับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีการเติบโตการพัฒนาไปทิศทางที่ดีแต่เป็นช่วงสามสิบเมษายนนะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดตั้งแต่วันที่สิบห้าเกิดในวันที่สามสิบเมษายนหรือวันที่หนึ่งพฤษภาในคลิปหน้านะครับถึงจะดีแบบที่พูดไปทั้งหมดนี้เนาะดังนั้นอดทนอีกนิดนึงแล้วชาวกันย์จะได้ความสัมพันธ์และความรักนั้นกลับมามีโอกาสดีๆและความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับนะมีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานหรือว่ามีคอมมิตเมนต์ได้สูงมากๆเลยนะครับสำหรับชาวกันย์ก็ยินดีกับชาวกันย์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ